ถ้าเพื่อนๆเจอต้นแบบนี้นะ ไปเก็บกินได้เลย เพราะมันคือผักโขม เราเห็นหนอนผีเสื้อกับแมลงมันชอบกินมากเลย ใบเป็นรูหมดเลยนะ เก็บตรงที่มันเป็นยอดอ่อนนะเพื่อนๆ เอาไปทำกับข้าวกินได้หลายอย่าง เก็บมาได้สักพักมันจะเริ่มเหี่ยวนะเพื่อนๆ ต้องเอาไปทำพิธีกรรมคืนชีพ ใส่น้ำให้ท่วมใบ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็น ผ่านไปประมาณ 15-20 นาที จากเหี่ยวๆ ก็กลายเป็นสดเต่งตึงเพื่อนๆ เมนูวันนี้เลือกไม่ถูกว่าจะกินแบบไทยหรือกินแบบฝรั่งดีเพื่อนๆ จะผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะเอาไปอบชีส เราก็เลยผัดน้ำมันหอยใส่ชีสไปเลยเพื่อนๆ ผักโขมนี้เป็นวัชพืชขึ้นไปทั่วเลยเพื่อนๆ แต่รสชาติเหมือนผักโขมในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอะมันชอบขึ้นริมถนนนี่แหละเพื่อนๆ ไปลองส่องดูนะ